เบื้องหลังความสำเร็จของบุรุษย่อมต้องมีสตรีหนึ่งนางอยู่เคียงข้าง ถ้ามากกว่าหนึ่งแล้วก็บ้านแตกแน่นอน เราจะมาคุยกันถึงหนังอัตชีวประวัติของ Napoleon นะครับจากการกำกับของ Ridley Scott มีฮัวควินฟีนิกซ์นะครับอดีตโจ๊กเกอร์ของเรารับบทเป็น Napoleon จักรพรรดินักรบแห่งฝรั่งเศส แล้วก็มีวานิซ่าเคอร์บี้นะครับรับบทเป็นโจเซฟีน ราชินี สตรีผู้รู้ใจ หนังก็จับเอาช่วงชีวิต 26 ปีสุดท้ายของ Napoleon นะครับตั้งแต่ปีคศ 1789 เริ่มจากการปฏิวัติครั้งใหญ่ในฝรั่งเศส ราชินีมารีอังโตเนตถูกสำเร็จโทษโดยกิโยตินตัดคอ โอ้โห เริ่มต้นมาก็สยองเลยนะครับ ตอนนั้น Napoleon เป็นนายทหารปืนใหญ่ ที่คิดการใหญ่มักใหญ่ไฟสูงในชีวิตนะครับ จนได้โอกาสไปลุยกองทัพอังกฤษที่ปิดล้อมเมืองท่าตูลงในปี 1792 จนประสบชัยชนะด้วยยุทธวิธีที่ชาญฉลาดกำลังพลมีน้อยกว่า แต่เอาชนะได้เรียกว่าเป็นนักวางแผน ก็ถือว่าเป็นการสร้างบารมีได้เต็มที่ จนได้เลื่อนยศเป็นนายพลจัตวา พอในช่วงพักรบนะครับก็เกิดรักหน้าในปี 1794 ก็ได้พบกับโจเซฟีน แม่ม่ายที่เพิ่งออกมาจากคุก โจเซฟีนก็ไม่เบาครับ ออกเดทไม่กี่ครั้งกับ Napoleon ก็โอ้โห ไม่ใช่แค่ทอดสะพานนะ แต่เปิดถ้ำหวอหวอให้เห็นกันเลย ต่อมาทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกันนะครับ Napoleon ก็ไปรบที่อียิปต์ช่วงนั้นโจเซฟีนก็รบเหมือนกันแต่รบอยู่บนเตียงกับชายชู้ Napoleon กลับมานะฮะมีนายทหารคู่ใจเนี่ยไปบอกว่าเมียพี่มีชู้เขารู้กันแซด Napoleon ก็รีบกลับมาเลยทิ้งสงครามที่อียิปต์แต่ยังไงชนะอยู่แล้วล่ะนะก็เลยรีบมาเคลียร์ปัญหาในบ้าน ขึ้นมานั่งรถม้าก็โอ้โหหนังสือพิมพ์พาดหัวเลยนะฮะว่า Napoleon ไปอยู่ที่ไหนเมียมีชู้นะมีรูปวงรูปวาดอย่างชัดเจนโอ้โห กลับมาก็จัดหนักจัดเต็มนะครับโจเซฟีนก็สัญญาว่าจะไม่ทำตัวเหลวแหลกแบบนี้อีกนะครับพอมาในปีคศ 1799 ครับ Napoleon ก็หันมาเล่นการเมืองก่อรัฐประหารนะครับเป้าหมายต่อไปคือการสถาปนาตนเองขึ้นเป็นกษัตริย์ในปี 1804 นะครับแล้วก็ศึกไฮไลท์ที่สำคัญนะครับเราดูหนังเรื่องนี้เราจะเห็นตัวอย่างชัดเจนเลยในปี 1805 เมื่อรัสเซียกับออสเตรียร่วมมือกันจะมาลุยฝรั่งเศส Napoleon ก็วางแผนการรบที่โอ้โหเรียกว่าเฉียบขาดหลอกให้ศัตรูตายใจ หลอกให้ศัตรูคิดว่าฉันชนะแน่ แล้วก็โจมตีข้าศึกในตอนนั้น โอ้โห เรียกว่ากองทัพของทั้งออสเตรียและก็รัสเซียเนี่ยเสร็จเลยนะครับอยู่หมัดนะเจอ Napoleon เล่นซะเจ็บนะครับ หลังจากศึกสงครามครั้งใหญ่นะครับ ทั้งฝ่ายแม่นะครับ แล้วก็คนสนิทของ Napoleon ก็มาปั่นหัว ว่าขึ้นมาเป็นกษัตริย์แล้วเนี่ยต้องมีรัชทายาทนะ นี่ก็แต่งงานกับโจเซฟีนมาหลายปีทำไมราชินีถึงปั๊ม รัชทายาทให้ไม่ได้นะ โอ้โห Napoleon ก็เครียดเลยนะครับ จนมารดาของ Napoleon ก็หาวิธีพิสูจน์ได้แบบสุดยอดเลยนะ ไม่ต้องไปพึ่งหมอไม่ต้องไปพึ่งอะไรแล้วนะก็ลองดูซิว่าปัญหาที่จะไม่มีรัชทายาทเนี่ยมันมาจากใคร ก็เลยหาหญิงอายุ 18 มาทำทายาทให้กับ Napoleon ปรากฏว่าท้องจริงเว้ยเฮ้ยนะครับ หลังจากนั้น Napoleon ก็จำเป็นจะต้องหย่ากับโจเซฟีน แต่เธอก็ยังอยู่ในใจเขาตลอดมานะครับ Napoleon ก็ยังเขียนจดหมายหากันตลอดเวลาที่ไปรบต่างแดน แล้วก็ Napoleon ก็แวะไปนะครับที่วังที่โจเซฟีนอยู่ จะเรียกว่าวังก็ไม่ใช่นะ เป็นบ้านก็แล้วกันนะมีบ้านให้มีอะไรให้เรียบร้อย ก็แวะไปนะครับ ก็ คือพูดง่ายๆว่าโจเซฟีนก็คือคนที่รู้ใจ Napoleon มากที่สุดนะครับ หนังก็ตัดสลับระหว่างชีวิตนะครับของ Napoleon กับโจเซฟีน แล้วก็การรบของ Napoleon จนถึงช่วงขาลง คือตั้งแต่ปีคศ 1812 เนี่ยก็เป็นขาลงของ Napoleon ยกทัพไปบุกรัสเซีย บุกไปมอสโกเลย ปรากฏว่าเจอการบุกโจมตีของรัสเซียในรูปแบบกองโจรเนี่ยก็ทำให้กองทัพเนี่ยนะครับเสื่อมถอยไปเยอะ พอไปถึงที่มอสโกนะฮะโอ้โหเจอพลิกเกมครับ กองทัพของมอสโกกษัตริย์ทั้งหลายประชาชนก็หนีไปอยู่ที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กและยังไม่พอนะครับ เผากรุงมอสโกทิ้งไปเลย Napoleon แค้นจัด เพราะว่าศึกมันเผด็จศึกไม่ได้อะเหมือนชกมวยยังไม่น็อกและอีกฝ่ายโยนผ้าขาวอย่างเงี้ยเอาไงดีวะก็จะบุกไปเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กแต่อากาศมันหนาวเย็นมากพอกลับบ้านตรงนี้แหละเป็นจุดสลบเลยของ Napoleon นะครับทุกคนก็ลงความเห็นเลยว่า Napoleon จะต้องสละราชสมบัติแล้วก็จะต้องโดนลงโทษเนรเทศออกนอกประเทศไปอยู่ที่เกาะเอลบาแต่อยู่ได้เพียงแค่ปีเดียว Napoleon ก็ทนไม่ไหวรู้ด้วยว่าโอ้โหกษัตริย์ซาร์ของรัสเซียแอบย่องไปหาโจเซฟีนก็แค้นมากเลยจะกลับมาหาโจเซฟีนช่วงนั้นโจเซฟีนป่วยหนักมากนะครับโจเซฟีนเสียชีวิตก่อนที่ Napoleon จะเข้าไปหา Napoleon ก็พยายามที่จะทวงบัลลังก์ของตัวเองคืนแต่ก็พ่ายแพ้อย่างหมดสภาพเลยนะครับทั้งอังกฤษทั้งออสเตรียทั้งรัสเซียเนี่ยร่วมกันต่อสู้กับ Napoleon ก็พ่ายแพ้ศึกครั้งนั้นแล้วก็หมดสภาพเลยนะครับโดนเนรเทศไปยังเกาะเซนต์บิเลนาอยู่ที่นั่น16 ปีจนเสียชีวิตนะครับก่อนที่ Napoleon จะเสียชีวิตเนี่ยคำว่าโจเซฟีน เป็นคำสุดท้ายเป็นชื่อสุดท้ายที่ Napoleon เอ่ยมาจากปากก่อนที่เขาจะสิ้นใจ นั่นก็เป็นเนื้อเรื่องย่อๆนะครับของ Napoleon กำกับโดย Ridley Scott ถามว่าความน่าดูของหนังจะสักขนาดไหนก็เอาเป็นระดับปานกลางก็แล้วกันนะครับหนังไม่ได้โดดเด่นอะไรมากเพราะว่าสไตล์ของ Ridley Scott ก็อย่างเงี้ยฮะแกก็จะกำกับหนังเด่นๆสักเรื่องนึงแล้วก็ระดับปานกลางสักเรื่องนึงแล้วก็กลับมาเด่นๆอีกสักเรื่องนึงนะครับเป็นวงจรของแกเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับก็ว่านะครับหนังเรื่องนี้ออกจากโรงค่อนข้างจะเร็วลงทุนไป200กว่าล้านเหรียญได้คืนมา200กว่าๆก็ถือว่าคุ้มทุนแล้วก็กำไรนิดหน่อยนะครับแต่เดี๋ยวสตรีมมิ่งก็น่าจะมาครับน่าจะลงจอที่ Apple TV Plus เพราะว่า Apple TV Plus เป็นคนลงทุนสร้างนี่นานะครับถ้าชอบนะครับการเล่าเรื่องสไตล์แบบนี้นะครับทีทอล์กเล่าหนังแบบนี้อย่าลืมนะครับช่วยกดติดตามมอบหัวใจนะครับกดไลค์แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยคอมเมนต์มาด้วยก็ได้นะครับ พบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ